สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ ไปรษณียาคารเดิมสะกดว่าไปรษณียาคาร เป็นอาคารพิพิธภัณฑ์จัดแสดงเกี่ยวกับไปรษณีย์ไทยและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ด้านการไปรษณีย์ไทย ใกล้ปากคลองโอ่งอ่างฝั่งพระนคร อยู่ทางทิศใต้ของสะพานพุทธเดิมที่ตั้งแห่งนี้เป็นของกรมไปรษณีย์โทรเลข และถือเป็นที่ทำการไปรษณีย์แห่งแรกของประเทศไทย อาคารก่อสร้างครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสี่ ก่อนจะถูกทุบทิ้ง แล้วได้ทำการก่อสร้างคัดลอกแบบเดิมใหม่ โดยดอกเตอร์สุเมธชุมสาย ณ อยุธยา ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะสถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรมแบบร่วมสมัยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แล้วได้รับการปรับปรุงเป็นพิพิธภัณฑ์ในปัจจุบัน ตึกไปรษณียาคารเดิมเป็นบ้านของพระปรีชากลการ สำอางอมาตยกุล อดีตเจ้าเมืองปราจีนบุรี ซึ่งต้องคดีข้อหาฆ่าคนตายและทารุณกรรมแก่คนไทยที่เมืองกบินทร์บุรีพระยาปรีชากลการถูกประหารชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง และถูกยึดทรัพย์ตกเป็นของแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดตั้งกิจการไปรษณีย์ไทย เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหกโดยสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ทรงดำรงตำแหน่งอธิบดีผู้สำเร็จราชการไปรษณีย์และโทรเลขพระองค์แรก ได้ใช้บ้านเดิมของพระปรีชากลการเป็นที่ทำการ ใช้ชื่อเรียกว่าไปรษณียาคาร ในการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า อาคารไปรษณียาคารเป็นสถานที่แห่งแรกที่ทางคณะราษฎรจะต้องทำการบุกยึด เนื่องจากเป็นชุมทางการสื่อสาร คือโทรเลขและโทรศัพท์ เพื่อตัดระบบการสื่อสาร โดยกลุ่มคณะราษฎรสายพลเรือนที่นำโดยหลวงโกวิทอภัยวงศ์หรือนายควงอภัยวงศ์และนายประยูร ภมรมนตรี เหตุเพราะรับราชการที่นี่จึงรู้ระบบการทำงานดี โดยที่มีคณะราษฎรสายทหารเรือคุ้มกันเพียงไม่กี่คน ซึ่งต้องทำการยึดและตัดการสื่อสารให้ได้ภายในเวลา สี่นาฬิกา และต้องทำให้เสร็จก่อนเวลา ห้านาฬิกา เพื่อมิให้ผู้คนสงสัย แม้คณะราษฎรสามารถกระทำการได้สำเร็จ แต่ทว่าก็มีเจ้าพนักงานคนหนึ่งหนีไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ ทางตำรวจโดยพญาอธิกรณ์ประกาศหลุยจาติกวณิช อธิบดีกรมตำรวจจึงทราบเรื่องจากเหตุนี้เอง จึงรุดเข้าวังบางขุนพรหมเพื่อถวายรายงานแด่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิจผู้สำเร็จราชการ อาคารไปรษณียาคารถูกทุบทิ้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เพื่อเปิดทางให้กับการก่อสร้างสะพานพระปกเกล้า ซึ่งเป็นสะพานคู่ขนานทางทิศใต้ของสะพานพระพุทธยอดฟ้า ปัจจุบันอาคารถูกสร้างขึ้นใหม่ตามแบบเดิม ในตำแหน่งใกล้เคียงกับที่ตั้งเดิม เพื่อใช้เป็นพิพิธภัณฑ์กิจการไปรษณีย์ไทย